ถ้าถืออยู่แล้วอย่าขาย เพราะขายก็ขาดทุนใช่ไหมครับ หุ้นจีนปีหนึ่งตอนนี้ลบประมาณ 20% ทุกๆครั้งที่ Fed บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยด้วยสถิติแล้วเนี่ยทุกๆครั้งที่พูดเนี่ยหุ้นจะตก 6 เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย2ปีเนี่ยหุ้นจะกลับขึ้นมา ถ้าเรามาดูในนโยบายในของโลกต่างๆในปีที่แล้วเนี่ยนะครับของโลกของสหรัฐของจีนของอะไรก็ตามเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีการเทขายหุ้นจีนเยอะมากในปีที่แล้วนะครับบางตัวเนี่ยตัวที่ไซส์ระดับกลางระดับเล็กเนี่ยลดลงถึง 80-90% ก็มีนะครับตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะลดลงมาตั้งแต่ 30-50% ที่เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคือนโยบายในประเทศที่จีนเขามีมาตรการควบคุมบริษัทที่เกี่ยวข้องทางเทคโนโลยีมาตรการที่ต้องการให้มีความเท่าเทียมกันระหว่างบริษัทเล็กกับบริษัทใหญ่ ปัจจัยที่2ที่ทำให้ตลาดจีนลงเยอะนะครับก็คือ แล้วลงอย่างต่อเนื่องปีนี้อีกนะครับก็ประมาณ 18-20% ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีอยู่2เรื่องนะครับ2เรื่องที่มาจากภายนอกอันแรกก็คือนโยบาย Fed ที่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ดูดสภาพคล่องออกมาจากระบบ ก็คือนโยบายที่ลดงบดุลนะครับซึ่งตัวนี้ทำให้ไม่มีสภาพคล่องทั่วโลกก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกตกอันนี้เป็นทุกคนนะครับแม้แต่ประเทศไทยก็ยังเป็นเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับหลังจากเรื่อง Fed เสร็จก็จะมีเรื่องของ geopolitical ก็คือเรื่องรัสเซียยูเครนนะครับเรื่องความไม่สงบ ทางด้าน politics หรือด้านการเมืองตัวที่3ที่ทำให้ตลาดจีนยังไม่กลับขึ้นมาก็คือ การแพร่ระบาดของโควิดนะครับใน โดยเฉพาะในเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจหลักของจีนเนี่ยตัวนี้เราก็เลยเห็นสิ่งที่เราเรียกว่า zero covid policy ตัวนี้เนี่ยก็เลยจะทำให้เศรษฐกิจอาจจะไม่โตปีนี้คนก็บอกแล้วว่าจีนเนี่ย GDP จะขึ้นไม่ถึง 5% นะครับธรรมดาเราจะเห็น GDP จีนอยู่ระหว่าง 5 6 7% ที่ผ่านมาในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา ตอนนี้ Fed ก็เริ่มที่จะ แสดงให้เห็นท่าทีที่ชัดเจนขึ้นของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยการ ประชุมของ Fed FOMC ครั้งหน้าก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยครึ่ง เปอร์เซ็นต์ครั้งต่อไปก็น่าจะอีกครึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คนเขากลัวมากๆเนี่ยเขากลัวว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยหรือควบคุมเศรษฐกิจได้ไม่ทันเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างมากมาย เงินเฟ้อไม่ได้สูงขึ้นที่อเมริกาอย่างเดียวนะครับที่จีนก็สูงขึ้นเยอะมากที่เมืองไทยเองก็เงินเฟ้อสูงขึ้นเยอะมากนะครับแต่ด้วยหลายๆอย่างเราก็ยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะเศรษฐกิจเราก็ยังตัวเลข ยังค่อนข้าง GDP ค่อนข้างต่ำอยู่พอมันมีความแน่นอนในตลาดเกิดขึ้นเนี่ย ปัจจัยที่จะทำให้ตลาด หุ้นทั่วโลกติดลบน่าจะน้อยลงนะครับข้อ2คือผมมองว่า พอจีนเนี่ยเขาเกิดปัญหาเรื่องโควิดที่เซี่ยงไฮ้เขาก็มีเรื่อง zero covid มากมายเนี่ยแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการทำคือ ทำสร้างมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้ไม่ใช่ตัวที่เป็นแผน5ปีที่เขาจะมองในแง่ของการลงทุนระยะยาวที่ทำให้เราอยากที่จะลงทุนในจีนนะครับอันนี้พูดถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเพื่อให้ GDP กลับขึ้นมาปิดปีนี้เหนือ 5% ให้ได้ตัวนี้เราก็เลยคิดว่า มันน่าจะช่วยและตอนนี้การควบคุมการแพร่ระบาดในเซี่ยงไฮ้หรือเมืองต่างๆเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นข้อต่อไปก็คือเราพูดเรื่องเงินเฟ้อเรามองว่ามันได้เลยจุดสูงสุดไปแล้วคล้ายๆของอเมริกาตอนนี้ก็มองว่าเงินเฟ้อความกังวลเรื่องเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้เราก็มองว่ามันก็น่าจะเริ่ม ผงกหัวลงนะครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแปลว่าเราไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเราไม่ต้อง มีมาตรการรัดเข็มขัดเพื่อให้ลดเงินเฟ้อนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งแล้วก็ ปัจจัยอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่า เป็นข่าวหลักของปีที่แล้วก็คือตัวเรื่องอสังหา ตัวบริษัทชื่อ Evergrande นะครับที่ล้มละลายระเนระนาดไม่เป็นท่าเรากลัวว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า domino effect นะครับไป ลุกลามไปสู่ภาคเศรษฐกิจทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแต่มันไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยถึงแม้ว่าจีนจะบอกว่าไม่ออกมาอุ้มเนี่ยแต่มันไม่ได้สร้าง การลุกลามเข้าไปในเศรษฐกิจให้เกิดวิกฤต มันสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแรงของภาคการเงินแล้วก็สถาบันการเงินของจีนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการอ่อนคลาย การลดหรือว่า ผ่อนคลาย การจัดระเบียบของ ธุรกิจกลุ่มเทคโนโลยีของรัฐเนี่ย ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ย จีนมันเริ่ม bottom out แล้ว เราไม่ต้องพูดถึง valuation นะครับ valuation ของจีนเนี่ยเป็นหนึ่งใน valuation ประเทศหลักๆที่ต่ำที่สุดในโลกอยู่แล้ว ผมว่า H-Share มันไม่ค่อยไปไหนนะครับผมคิดว่ายังไงตอนนี้เราก็ต้องกลับมาที่ A-Share เพราะว่าจีนเขากระตุ้นภาคเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็กระตุ้นที่ A-Share เวลามันมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะกระตุ้นตรงไหนครับมันจะกระตุ้นตรง consumption และ consumption ก็คือ domestic consumption ก็คือการบริโภคภายในประเทศซึ่ง A-Share เนี่ยมีหุ้น domestic consumption เยอะมากนะครับในขณะเดียวกันก็มี blue chip stocks ด้วยนะครับก็คือหุ้นใหญ่ซึ่งไอ้พวกมาตรการทางเศรษฐกิจที่จะมากระตุ้นเนี่ยจะกระตุ้น blue chip ก็คือพวกแบงก์พวกอุตสาหกรรม พวก อสังหาในขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้แบงก์ปล่อยกู้ก็เกิดการบริโภคขึ้นมาฉะนั้น A share เนี่ยจะมีหุ้นพวกนี้เยอะในขณะที่ H share มันก็จะเป็นหุ้นแบงก์ใหญ่หุ้นอะไรขึ้นมานะครับ ฉะนั้นผมคิดว่า valuation A share ถูก upside เยอะ กลุ่มที่น่าสนใจใน A-Share เนี่ยคือกลุ่ม Healthcare นะครับเพราะว่า โดดเด่นมากเพราะว่าจีนเนี่ย เอาแค่ performance ของ Healthcare ในจีนเนี่ยรู้สึกจะเติบโตประมาณ 11% ต่อปีในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับนโยบายรัฐมีการเร่งเรื่องนวัตกรรมทางการแพทย์เยอะมากนะครับ ในประเทศแล้วก็ตัวที่เร่งตรงนี้คือโควิด นะครับฉะนั้นแล้วเราก็เพิ่งเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเซี่ยงไฮ้ฉะนั้นนโยบาย Zero COVID เนี่ยมันจะมากับการที่ นำเงินจำนวนมากเร่งวิจัยสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ ผมคิดว่าหลักๆข้อแรกคือถ้ามีการแพร่พันธุ์ของโควิดหรือจะเป็นอะไรฝีดาษลิงหรืออะไรก็ตามโรคอะไรก็ตามที่มัน ทำให้เกิดการล็อกดาวน์แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจต้องชะลอตัวเนี่ยอันนี้คือความเสี่ยงนะครับซึ่ง ก็หวังว่าไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้อย่างที่พูดไปเรื่อง มีการลงทุนในเรื่องเทคโนโลยีทางการแพทย์เยอะมากนะครับแต่นี่คือความเสี่ยงแน่นอนโควิดนี่ผมว่าก็ยังเป็น ความเสี่ยงได้อีกปีหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่อง trade war กับอเมริกานะครับ เรื่องการ sanction เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะทำให้ตลาดได้มีความผันผวนระหว่างทางแต่ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนแต่ว่า ผมว่าก็ไม่ใช่ความเสี่ยงระยะยาว นะครับฉะนั้นเรื่องระยะสั้นผมคิดว่าเรื่องการแพร่พันธุ์หรือกลายพันธุ์ของโควิดที่ทำให้เกิดล็อกดาวน์น่าจะเป็นความเสี่ยงหลักๆตอนนี้จะตอบ ว่าเราต้องระวังกลุ่มไหนเป็นพิเศษ จะพูดว่าเป็นกลุ่ม tech ใหญ่อาลีบาบา Tencent ที่ติดลบมาเยอะแล้วผมคิดว่าก็ไม่ต้องระวังเพราะว่ามันลงมาลบแล้วเยอะแล้วนะครับก็คิดว่า มองซะว่าตอบซะว่ากระจายความเสี่ยงไปหลายๆ sector จะดีกว่าครับ ผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่เกิดความผันผวนด้วยเรื่อง Fed กับเรื่องสงครามแล้วก็เรื่องโควิดเป็นหลักนะครับฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าก็ยังคงต้องกระจายการลงทุนนะครับแล้วก็คิดว่า ทุกๆครั้งที่ Fed บอกว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยด้วยสถิติแล้วเนี่ย ทุกๆครั้งที่พูดเนี่ยหุ้นจะตก6เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย2ปีเนี่ยหุ้นจะกลับขึ้นมา ผมคิดว่าเราก็ควรจะมีหุ้นไทย 10% หุ้นอเมริกา 10% หุ้นจีน 10% นะครับ3ประเทศนี้น่าจะเป็นประเทศหลักที่เหลือก็กระจายในเอเชียนะครับบางช่วงก็อาจจะลงญี่ปุ่นบ้างบางช่วงก็อาจจะลงยุโรปนะครับ งั้นในพอร์ตของคนที่มีความเสี่ยงปานกลางเนี่ยก็ควรจะลงหุ้นสัก 50% นะครับแล้วก็อีก 25% เนี่ยเราก็ไปลงพวกสินทรัพย์ทางเลือกส่วน 25% ที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับตราสารหนี้สภาพคล่อง